จากนโยบายของรัฐบาลที่ประกาศให้ปี 2565 เป็นปีแห่งการแก้ไขปัญหาหนี้สินครัวเรือน กระทรวงยุติธรรมจึงจัดงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้ครัวเรือนและหนี้ SME ครั้งที่ 78 ที่ Impact เมืองทองธานี ซึ่งเป็นการจัดงานครั้งสุดท้ายของปีนี้ โดยตลอด 4 วันของการจัดงานมีประชาชนให้ความสนใจเข้าร่วมงานมากถึง 12,200 คน ลูกหนี้ที่ขอไกล่เกลี่ยกว่า 11,000 คน สามารถไกล่เกลี่ยได้สำเร็จ 10,800 คน มีทุนทรัพย์หรือยอดหนี้กว่า 2,500 ล้านบาท หรือร้อยละ 98.23 สามารถลดค่าใช้จ่ายภาคประชาชนได้กว่า 700 ล้านบาท โดยนางทัศนีเปาอิน อธิบดีกรมบังคับคดี แสดงความพอใจถึงภาพรวมการจัดงานครั้งนี้ หลังกรมบังคับคดีสามารถไกล่เกลี่ยหนี้หลังศาลพิพากษาได้สำเร็จกว่า 5,000 คน รวมทุนทรัพย์กว่า 1,600 ล้านบาท และจากการเปิดให้คำปรึกษาทางกฎหมายหลังจากไกล่เกลี่ยคดีแล้ว ก็มีผู้เข้าร่วมขอคำปรึกษากว่า 200 คน ซึ่งผลการจัดงานนี้ช่วยลดภาระหนี้ของประชาชน ทั้งฝ่ายเจ้าหนี้ ลูกหนี้ และลดค่าใช้จ่ายภาคประชาชน ช่วยให้ภารกิจในด้านบังคับคดีลดน้อยลงด้วย เนื่องจากที่ผ่านมายังมีประชาชนจำนวนมากที่ไม่แน่ใจว่าเมื่อศาลพิพากษาไปแล้ว จะยังเจรจาไกล่เกลี่ยหนี้ได้อีกหรือไม่ งานนี้จึงมีส่วนช่วยในการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้เห็นว่ายังมีโอกาสที่จะปลดเปลื้องภาระหนี้ได้อยู่
หลายท่านบางทีมาแล้วตกใจว่าทำไมเขาลดยอดหนี้ให้เยอะจังเลย ปีหน้าเนี่ยรูปแบบจะยังไงเดี๋ยวจะต้องลองดูอีกครั้งหนึ่งว่าจะปรับเปลี่ยนรูปแบบหรือวิธีการไหมให้เหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยก็สามารถขอเข้ามารับการปรึกษาหรือว่ามายื่นขอไกล่เกลี่ยได้ที่กรมบังคับคดี หรือว่าสำนักงานบังคับคดีจังหวัด หรือว่าจะยื่นขอไกล่เกลี่ยออนไลน์นะคะ ผ่านเว็บไซต์ของกรมบังคับคดีก็ได้ค่ะ สอบถามได้ที่สายด่วนกรมบังคับคดีค่ะ 1111 กด 79 ค่ะ
ไม่เพียงแต่การไกล่เกลี่ยหนี้สำเร็จเท่านั้น การได้มาพูดคุยทำความเข้าใจกับเจ้าหนี้หรือสถาบันการเงิน ยังช่วยให้ลูกหนี้แต่ละคนเข้าใจสถานการณ์ มีแนวทางและมีความหวังในการเตรียมตัวชำระหนี้ในอนาคตด้วย สะท้อนได้จากความคิดเห็นของลูกหนี้ส่วนหนึ่งที่เข้ามาร่วมไกล่เกลี่ยหนี้ภายในงาน
มีประโยชน์มากเลยค่ะ คือจากที่เราไม่รู้ว่าขั้นตอนว่าต้องไปยังไงยังไงอะไรเงี้ย พอเราไหมนี่เราก็รู้ไงว่าเราต้องทำอะไรยังไง ระยะเวลาให้เราเตรียมตัวนานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้มีไปเรื่อยๆค่ะ คิดว่าน่าจะมีอีกหลาย ๆ คนที่ยังไม่ทราบข่าวไอ้อย่างพี่ก็ไม่รู้เรื่องอะไรตอนแรก คือพอมาตรงเนี้ยเลยเรารู้ไงขั้นตอนมันเป็นยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เราก็อยากมารู้ว่าเราจะไกล่เกลี่ยให้เหลือน้อยสุดหรือยังไงตามที่เขาให้มาเนี่ยลองดูทีนี้พี่คนที่เขาโทรมาที่เขาเคลียร์วงเงินให้เหลือแค่นี้แต่เราไม่มีปัญญาที่จะส่งพี่เขาก็เลยบอกให้มาทางนี้ก็ลองมาดูความมีประโยชน์มากเลยเพราะเราจะรู้ว่าทรัพย์ที่เรามีเราไม่สามารถจะไกล่เกลี่ยได้เราก็มาขอเขาอ่ะเดี๋ยวก็คุยกับเขาคือผ่อนภาระให้เราอ่ะจากเราแย่ใช่ไหมกลายเป็นให้เราแบบว่าดีขึ้นให้เรามีกำลังใจที่ว่าจะสู้ต่อ
จะเห็นได้ว่าปัญหาหนี้สินนอกจากจะส่งผลกระทบต่อตัวเองและครอบครัวแล้ว ยังสามารถส่งผลกระทบถึงระบบเศรษฐกิจของประเทศและสังคมโดยรวมได้ ดังนั้นการดำเนินงานของภาครัฐที่มุ่งมั่นช่วยลดภาระหนี้สินในทุกระดับ จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนได้อย่างแน่นอน ธิดารัตน์ วงศ์พจนี รายงาน